โอ๊ย นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ล้างให้ด้วยนะ ขอยืมมือถือหน่อยนะ
นี่มันมือถือฉันเอามา
ขอยืมแป๊บเดียว
เอามา
อย่ามาขี้งกนะ แค่โทรศัพท์แค่นี้ ให้ยืมไม่ได้หรอ
Lovely Kids Thailand
อันไหนก่อนดีนะ
มามาเข้ามาก่อน
อ้าวพี่มิ้วพาใครมาเอ่ย
อ๋อ นี่เหรอ ออมแฟนพี่
ว้าว สวัสดีค่ะพี่ออม
สวัสดีจ้า
และนี่น้องดาวน้องสาวของพี่ออมเขา น่าจะรุ่นเดียวกัน
ยินดีที่ได้รู้จักนะ พี่มิว
อะไรหรอฟองน้ำ
ดูหน้า
อะไรเหรอฟองน้ำ
เออเปล่าค่ะพี่มิว
ดูท่าทางสองคนนี้จะเข้ากันดีนะคะ
นั่นสิ ฟองน้ำพี่ฝากน้องดาวกับพี่ออมหน่อยนะ เดี๋ยวพี่จะไปทำงานแล้ว
อ้าว แล้วพี่มิวไม่อยู่
พอดีพี่ยังทำงานไม่เสร็จ
ก็ได้ค่ะ
ไป เดี๋ยวเขาไปส่ง ปล่อยให้สองคนนี้อยู่ด้วยกันไปก่อนเนาะ
มองอะไร บ้านนี้ฉันไม่รู้หรอกนะว่าใครใหญ่ แต่ถ้าฉันอยู่ เธอต้องก้มหัวให้ฉัน
นี่เธอ ทำไมกินของคนอื่นแล้วไม่ขอก่อน
หรอ ทำไมต้องขอ ขนมมีไว้กินปะ
แต่มันเป็นมารยาทนะ ไม่มีใครบอกเหรอ
หืม นี่เธอกล้าสอนฉันเหรอ
โอ๊ย นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
แล้วจะทำไม
หืม อย่าคิดว่าฉันไม่สู้คนนะ หืม
นี่เธอจะทำอะไรน้องฉัน
ก็น้องของพี่ออมมาหาเรื่องหนูก่อนนะคะ
หนูแค่อยากกินโดนัท
แต่เขาไม่ขอ
อ๋อ นึกว่าเรื่องอะไร จำไว้นะ นับจากนี้เป็นต้นไป ฉันกับน้องดาว มีสิทธิ์ทุกอย่างในบ้านนี้
แต่บ้านหลังนี้เป็นของคุณปู่หนูนะคะพี่ออม
เหรอ ฉันไม่สน และอีกอย่างหนึ่งนะ อย่าไม่เรียกฉันว่าพี่ออม ฉันไม่มีน้องหน้าตาอย่างเธอ
เราจะให้หนูเรียกว่าอะไรเหรอคะ
เรียกว่าคุณออม และคุณน้องดาว
ล้างให้ด้วยนะ ขอยืมมือถือหน่อยนะ
นี่มันมือถือฉันเอามา
ขอยืมแป๊บเดียว
เอามา
อย่ามาขี้งกนะ แค่โทรศัพท์แค่นี้ ให้ยืมไม่ได้เหรอ
คือ
เดี๋ยวถ้าฉันได้เป็นพี่สะใภ้แกเมื่อไหร่นะ แกโดนแน่
เอามานี่
ไปล้างจานไป
ค่ะคุณออม
ไปไหนนะ ทำไมไม่รับสาย
โทรศัพท์ของฉันนะ
ก็เอาไปสิ อย่าให้ฉันโมโหนะ
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคุณ เด็กอะมันก็มีทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องปกติ ฟองน้ำหนูก็อยากเป็นเด็กขี้ฟ้อง เอาแต่ใจตัวเองนักเลย ดูอย่างน้องดาวสิ เรียบร้อยเป็นกุลสตรี
ฟองน้ำ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะช่วยเธอเก็บกวาดถูบ้านเองนะ เสียดายที่เธอล้างจานแล้ว ไม่งั้นน่ะ ฉันจะไปช่วยเธอเอง
เห็นไหมฟองน้ำ น้องดาวดีกับหนูทุกอย่างเลยนะ
ฟองน้ำ เธอก็พยายามปรับตัวให้อยู่ร่วมกับคนอื่นให้ได้นะ
ค่ะพี่มิว
นี่
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณออม
ฉันอยากกินปู ไปซื้อปูนึ่งมาให้ฉันหน่อยสิ
แต่มันสั่งผ่านแอปได้นะคะคุณออม
หืม นี่เธอกล้าต่อปากต่อคำกับฉันเหรอ ฉันใช้ให้ไปซื้อก็ไปซื้อสิ
ดีเหมือนกันนะคะคุณแม่ เอ้ย พี่ออม ให้ฟองน้ำสั่งผ่านแอป จะได้จ่ายเงินให้พวกเราด้วย
จริงด้วย ไปสิ ยังมายืนเฉยอยู่ได้
ได้แล้วค่ะคุณออม
หู น่ากินจังเลย น้องดาวมากินด้วยกันแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะพี่ออม หนูเพิ่งกินข้าวมา
แล้วอย่ามาขอกินที่หลังนะ หืม
เป็นไงบ้างคะพี่ออม
โอ๊ย โอ๊ยทำไมมันคันอย่างนี้เนี่ย โอ๊ยคุณแม่ โอ๊ยทำไมมันคันอย่างเงี้ย โอ๊ย โอ๊ยคุณแม่ นี่เธอเอาอะไรให้ฉันกินเนี่ย เธอต้องแกล้งฉันแน่ๆเลย คุณแม่ นี่คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่มิว
ก็มาตั้งแต่น้องดาวเรียกคุณว่าแม่
นี่คุณน้องสาวคุณเอาอะไรมาให้ฉันกินไม่รู้อ่ะคันไปหมดเลยอ่ะคุณต้องเชื่อฉันนะ
เรื่องเมื่อกี้ผมยังไม่ได้คำตอบเลยทำไมเมื่อกี้น้องดาวถึงเรียกคุณว่าแม่
น้องดาวก็คงจะอุทานมั้ง
ไม่ใช่ น้องดาวคือลูกของคุณออม เอ๊ะใครโทรมา เบอร์ไม่คุ้นเลย ฮัลโหลค่ะ หนูไม่ใช่น้องดาวค่ะ น้องดาวไม่อยู่ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรกับน้องดาวคะ ฮะ เป็นพ่อ แล้วใครเป็นแม่ของน้องดาวเหรอคะ ฮะ คุณออม อ๋อเปล่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวบอกให้นะคะ ค่ะค่ะ
เธอเอาอะไรมาพูด นั่นน่ะสิฟองน้ำ เธอไม่ชอบพวกเรา เธอก็เลยใส่ความพวกเรา
ฟองน้ำมีหลักฐานหรือเปล่า
มีค่ะพี่มิ้ว ฮัลโหล ตอนนี้คุณออมกับน้องดาวอยู่ตรงนี้แล้ว มีอะไรจะพูดด้วยหรือเปล่าคะ
ฮัลโหล ออมที่รัก น้องดาวลูกของเราสบายดีหรือเปล่า ผมคิดถึงคุณนะออม
ขอบคุณมากค่ะ
ออม คุณมีลูกแล้ว คุณมาหลอกผมทำไม
แม่เขาจับได้แล้ว
ให้โอกาสฉันนะ ฉันจะทำตัวเหมือนฉันไม่มีลูกก็ได้
คุณแม่
ออกไป ออกไปจากบ้านผม ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ฮะ อะไรนะ
Get out
คุณแม่คะทำไงดีคะ
เขาไล่แล้วก็ไปสิ กูดไป
พี่ขอโทษนะฟองน้ำ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูขอเพิ่มค่าขนมอาทิตย์ละ200นะคะ
ก็ได้
เจ้าไม่เคยลีลายินดีรับใช้ทันใจ แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คง
สองสาม หนึ่ง สองสาม
บ้านนี้ฉันไม่รู้ว่าใครใหญ่ แต่ถ้า
สองสาม
วางแล้วค่ะ มีงานอะไร
สองสาม
หรอ ทำไมต้องขอเหลือ
หนึ่งสองสาม สองสาม สองสาม
Lovely Kids Thailand.